สุดท้ายของเราคุณนิษฐาจิระยั่งยืนนะคะผู้สวมบทบาทหม่อมเจ้าหญิงวรรณสาอรุณรัตน์สะใภ้แห่งวังจุฑาเทพวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่ออกจากวังมาหาเรานะคะรวมถึงคุณแม่อังคณาจิระยั่งยืนนะคะคุณแม่ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคุณลูกได้ยินว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ให้ความสำคัญกับเทศกาลหรือว่าวันสำคัญต่างๆนะคะแล้วก็จะมีของขวัญแทนใจให้กันมาตลอดเลยนะคะที่ผ่านมาคุณแม่คะมีความประทับใจในของขวัญชิ้นไหนที่น้องมิวให้มากเป็นพิเศษไหมคะ
คือจริงๆลูกให้อะไรเราประทับใจหมดทุกชิ้นนะคะแต่ที่เราประทับใจมากที่สุดคือการ์ดวันแม่ใบแรกของลูกตอนป.1
เก็บไว้อยู่เลยค่ะ
ยังเก็บไว้อยู่ค่ะ4 ขวบ 4-5 ขวบค่ะ แม่คือทุกสิ่ง
เป็นทุกสิ่งเสมอค่ะ
แล้วน้องมิว plan ว่าสำหรับวันแม่ที่จะถึงนี้นะคะจะมอบอะไรให้กับคุณแม่
ก็ปกตินะคะยังไม่เคยซื้อเป็นชิ้นเป็นอัน ปกติก็จะแบบว่าทำเองหรือว่าซื้อแบบว่าเล็กๆน้อยๆแต่ว่าปีนี้รู้แล้วค่ะว่าคุณแม่เขาใส่อะไรแล้วสวย
แอบเลือกไว้แล้วแน่ๆเลยนะคะวันหลังคุณแม่เอาการ์ดมาให้เราดูบ้างนะคะอยากเห็นแฟนคลับอยากเห็นใช่ไหม
แอบเลือกไว้แล้วค่ะ
<laughs> นี่ก็คือความรักกันแสนยิ่งใหญ่นะคะรวมถึงความผูกพันระหว่างคุณแม่และคุณลูกเซเลบริตี้ชื่อดังของเรานะคะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่ได้ให้เกียรติมาบอกเล่าเรื่องราวความรักและความผูกพันในครั้งนี้นะคะต่อจากนี้ไปนะคะเราจะเรียนเชิญทั้ง9ท่านได้ลุก